ต้นอะไรสักต้นนั่นแหละ
ต้นไหนสักต้นด้วยนะ
มีต้นกล้วยกระเช้าไม่รู้เหรอเนี่ย
โอเคนะตอนนี้เข้า part 2แล้วนะครับผมเอ้ย part อีก part เท่าไหร่วะ
ต้นกล้วยบ้านแกเป็น
นะครับผมตอนนี้
โอเคสวยสวย
โอ้
เดี๋ยวผมไป
กระชา
ครับผม
ปลูกไผ่แอปเปิลเนี่ยเยอะ เนี่ยเมล็ดอย่างเงี้ยเนี่ยดูดิ
ชุบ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 
เนี่ยเมล็ดอย่างเงี้ยปลูกเยอะ รวยนะเว้ยปลูกอะ64อันขายได้ 5,000 เลยอะ
อู้จริง
จริงจริงจริง
ไปเดี๋ยว ผมเอาแบตเตอเลี่ยนไปโกน
<laughs>
<laughs> เอาแบตเตอเลี่ยนไปโกน
เดี๋ยวมีอะไรที่มันโตแล้วบ้างวะ
แม่งไม่เคยเห็นอะไรโตเลย
เออน่าดิ
แมนมันแมนมันแมนมันแมน
เดี๋ยวไอเนี่ยข้าวเนี่ยกูรู้สึกว่ามันปลูกนานเนี่ยวะมันยังไม่โตสิโอ้โหแม่ง
เอาผม
เฮ้ยรดน้ำกันบ้างดิ
ปลูกข้าวก็ ฮะต้องรดน้ำมันด้วยเหรอ
เออรดดิ
กูไม่รู้
อืม
เหมือนจริงนะ
<laughs> จริงกูนึกว่าเหมือนใน Minecraft ปล่อยๆไป
ไม่ปล่อยดิต้องรดน้ำถ้าเกิดไม่อยากรดน้ำก็ทำหลุมน้ำไว้ให้มันซึมเข้าไปเอง
เออจริงๆทำหลุมน้ำก็โอเค
เออใช่
อืม
เศรษฐกิจพอเพียงว่าจะมุดอีกแล้วจะมืดเออเฮ้ยเนี่ยต้นเหี้ยอะไรต้นมันเลอะเลยเนี่ย
ต้นไม้ไง
ต้นไม้พี่มันพัก
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวมันนึง ทำไมมันโอ้ยตอนนี้เรามา part นี้รู้สึกว่า evolution เยอะเหลือเกิน นะ
อ่ะ
เปลี่ยนไปก่อน โอ
อืม้
ทำไมกูคลิกขวาที่ Apple แล้วมันไม่ยิ้มให้วะ
นั่นแหละครับ
เฮ้ยยิ้มให้เราเว้ย มันยิ้มให้แล้วเพราะมันเป็นใจเว้ย มันเป็นใจให้แกเราอะชา
แต่ว่ากูเก็บได้แล้วกูเก็บได้
ใช่ใช่มันยิ้มให้กูนี่คือแบบเออนะเช็คแบบดีไงดิป๊อกป๊อกป๊อกนะ
<laughs>
ขออันนี้ก่อนปลูกไปเรื่อยๆก่อน
เฮ้ยกูเกลียดแตงกวาแต่ทำไมกูต้องปลูกแตงกวา
ก็ปลูกไปเลยไม่อะไรหรอก
แตงกวามันไม่อร่อยอ่ะผมไม่ชอบ
ชุบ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 
เฮ้ยผมชอบนะมันมีวิตามินอะไรเขาเรียกวิตามินอะไรวะที่แปะหน้าตาแปะเขาเรียกแปะอะไรวะ
วิตามินซี
เออวิตามิน B อะไรนั่นแหละ
B1 และ B2
B12 นี่ต้อง
อาชาต้นอะไรอาชา
M150 ไม่มี limit ชีวิตเกินร้อย
บอก ไม่บอกเธออ่ะ
ซี
ไม่บอก
ฮะ
นั่นต้นอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่บอกเธอ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ไม่เอาเฮ้ยฝนตก
ต้นไม้ อะไรตกเอาคุณซี
อ่ะฝน
ฝนอะไรนี่มันน้
เออกูว่าแล้วมึงเล่นมุกนี้
อ่ะกระชาไปเมืองกันดีกว่าเมืองคงผมว่าฝนคงไม่ตก
ไป
ำไอ้นี่นะนี่น้ำตกคุณอย่ามั่ว
น้ำต
น้ำตก
กวัตเตอร์แฟบ
นี่น้ำตก
น้ำตกอะไรวะ
เนี่ยน้ำตก
เนี่ยกระชามันมีซีดได้ขายมีซีดได้ซื้อด้วยเนี่ย
คุณซีบอกกูไม่พูดแล้ว
อุ้ยกระเป๋า
เนี่ยผม
กระชา
กระเป๋าครับผม
ชาข้างบนนั้นต้นอะไร
อืม
ต้นไม้
ต้นไม้ก็ถูก
เออ ก็ต้นไม้ไง
ต้นไม้
อืม
ก็ต้นไม้ไงเถียงไม่ออก
เฮ้ยผมกินเค้กได้ไหม
ได้ก็กินไปดิ
ยำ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 โอเค
เออก็ช้าไปกดไปขุดแร่เปล่า
อะ
จะไปขุดทองเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยหิน64ก้อนได้1,000
อะไร
บาทนะเว้ย
เฮ้ยจริงเหรอฮะ
เออไปขุดกัน
ไปขุดเลย
ไปขุดกันไปขุดกัน ใครไอเอากระเป๋ามาปะไอเอามาเนาะ
ไม่หรอก มา
ตอนนี้ก็แมปก็ ไอตรงที่ขุดแร่ก็ไอนี่ไปแล้วนะ โอ้ย
หาย
คชา
headshot
เดี๋ยวโดนบอโดนหัวปะอุ้ยโดนเว้ย
เอ
โดนหัวผม
ช็อต
เดี๋ยวเฮ้ยป
โอ้ย
ลานี่ตกได้
เอว
เงินเยอะนะเว้ยปลาเนี่ยคชา เบ็ดตกปลานี่มันซื้ออะไรวะ อันนี้ก็
อุ้ยโอ้
คุณเจ
ปลา
อะไร
ช่วยด้วยตายแล้ว
โคตรแพง
ไม่รู้กูไม่สนกูมาซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แม่กูไปแล้ว
<laughs>
คชาไปแล้วคชา
กลับไปเลย ไป
โอ้ยผมโดนสตันอยู่
คชาลงมาแล้ว
โอ้โหเอ้ยเอาแล้วคุณตีคุณอยู่ไหน
โอ้ยโอ้ยครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วโอ้
เดี๋ยว
ตายตายไปซะไอ้ตายไป
เฮ้ยคชาอยู่ไหนวะคชาไปนู่นไปไหนแล้วมันไปภูเขามานี่ลงมา
อ้าว
ลงมา
ไอ้ตายยัง
ฮะ
ยังไม่ตายอีกเหรอ
ฟุตสตาร์เนี่ยมันเพิ่มเท่าไหร่วะลงมาเลยลงมาเลย
อ้าวเกมนี้กินเนื้อซอมบี้ได้เหรอคุณเจ
อ้าวก็ได้ดิ
กินได้มัน ไม่ท้องอืดเหรอ
ท้องอืดหมายความว่ามันแบบ
เฮ้ยแล้วทำไมมันขุดทำไมคุณขุดลงไปแบบนี้ครับผม
อ๋อ
กินเนื้อ
มึน
มันเป็นแมปของมัน
ซอมบี้มันเหมือนกินเนื้อไอ้เนี่ย กินเนื้อสุกอะ
กระชับย่าลงไปกระชับต้องลงไปขุดข้างๆ
อ่ะฮะ
เอาแม่งเป็น bedrock ไอ้เหี้ย
เดดล็อกใช้ อะไรขุดปะขุดไม่ได้ดีกว่า
มัดก๊อตไงพระเจ้า
มัดพระเจ้า
ใช่ใช่
แม่งโกงทีเดียว เดดล็อกหาย
เฮ้ย เดี๋ยวแม่งโอ้ยคชาลงมาเลยคชา เนี่ยแม่งตันแล้วอ่ะ
ครับผม ฮะ
พันกิโลกรัมแล้วอ่ะดูดิ ไม่สามารถขุดได้แล้วอ่ะแม่ง
ตัดแล้ว ตัดแล้ว
แร่เราก็ขุดไม่ได้แล้วคชาจริงๆเราก็เดี๋ยวค่อย
แล้วแร่ แล้วทำไงอ่ะ ก็ขุดได้แต่หินนะขุดได้แต่
เวลา ใช่ เวลาจบคลิปเราก็ไปนี่ไงไปทำการทำใหม่
มันตันแล้วเหรอ
แบบ ใช่ใช่ มันลงไปไม่ได้แล้วอ่ะลองลงไปดิ
ตัน ก็ขุดดีมันยังไม่ deadlock ออกมา
เด็ดล็อกแล้ว
ไม่ deadlock มันอาจจะไม่ได้อยู่ติดกันไง
เนี่ยเด็ดล็อกแล้วเนี่ย
เอาหินเนี่ย
เอาหินไปขายเหรอ
เออ
เอ้ยได้1,000เลยนะ
ฮะ
<laughs> ได้ต้องพัน
64ก้อนได้1,000
หินก้อนหนึ่งได้1,000เอาคุ้มไป
เอ้ย 64เอ้ย
โอเค
ไอเด็กผี
คุ้ม
<laughs> มาเอาให้คุ้มใช่ไหมเนี่ย
มาเอาให้คุ้มเลยเอาแม่งให้หมดถ้ำเลยมีอะไรกูเอาให้หมด
เฮ้ยเดี๋ยว มาแล้วเว้ยออกมาแล้วเว้ยนักรบแห่งความโตนี่ ไอสู้ๆไอสู้ตายไอเวลาสู้ตายสู้ๆ
เอาให้คุ้มเนี่ยเอาไปเนี่ยเก็บไปทุบไป
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงทุบทำไม
หายไปแล้ว
เอาคุณบอกช้าไปคุณตีโทษที
โอ้ไอ้มา part นี้ทำไมมึงป่วนอย่างวะ
<laughs>
โทษทีโทษทีคุณบอกช้าไปคุณซี
โอ้โอเคเดี๋ยวขึ้นไปอันบนใหม่ก็ได้
ไอ้เดี๋ยวผมไปขุดข้างบนดีกว่าไป
เอ้ยรู้สึกเหมือนแบบเดี๋ยวนะผมขออนุญาต game mode แป๊บนึงนะ
คุณซี ผมขุดสปาข้างบนนะ
กระชาผมมีทางไปอีกแล้ว
นะฮะ
ใช่เหรอ
ชิงเปิดประตูอ้าวหลบไปได้ นะผมขออนุญาต game mode นิดหนึ่งนะผมเพราะว่าจะได้ แก้นี่ไปเลยไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปเลยนี่กระชาขุดเข้าไปดิ
แก
ครับ
ไม่เป็น bedrock ละเห็นปะ
ผมบอกแล้วมันต้องมีที่สักที่หนึ่ง
อ้าวแต่ว่าเป็นดินแทนเหรอ
ไม่เมื่อกี้ผมใช้ game mode ทุบมัน
บ้า
บ้าโอ้โหมีรูมีรู
มีป่ะมีป่ะ
มีรูเยอะมีรูเยอะ
มีรูครับผม
รู้เยอะเลิฟอยู่
มันดีที่มีรู
โอ้รู้สึกเหมือนมีแผ่นดินไหว หรือกูคิดเองวะ
เออมีผมว่านี่เหมือนกัน
เหมือนวะเหมือนวะ
เหมือนไม่เหมือนมีเสียงแผ่นดินไหวอะ
เฮ้ยชิบหายแล้วเฮียกูกลัว
ฮะ
กูกลัวเฮียอย่าไป เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนแผ่นดินไหวจัดอะ เห็นปะ
คุณซีปักทอสดิปักทอส
อะไรฮะ
พอทอดตีนเอ้ยมีอยู่สองอันเว้ย
เดี๋ยวเกมนี้คุณลงมอดแผ่นดินไหวด้วยเหรอ
เฮ้ยไม่ผมไม่รู้ว่าอยู่ดีก็แผ่นดินไหว เฮ้ยหรือผมไปคิดเองวะเมื่อกี้นี่เป็นปะ
ถ้าผมก็เป็นกันถ้าคุณคิดเองผมคิดเอง
เออนั่นน่ะสิ
อะไรวะทำไมกูไม่รู้สึก
สอง อ้าวมึงเมื่อกี้
จะถามคนดูก็ได้ให้เขา มาเขาเห็น
เออเมื่อกี้เห็นหรือเปล่านะครับผมสำหรับคนที่เห็นนะลองเม้นดูว่าเออเห็นหรือเปล่าเฮ้ยนี่มันขายได้หลายบาทเลยนะเว้ยจริงๆนะเว้ย
ไม่ เออนั่นแหละ
เจ็ดเคเอาไปฮะ
แม่งมีค่ายิ่งกว่าทองไม่ได้ไม่
เจ็ดขี้
<laughs>
เฮ้ย
ให้ต้อง1,000เนี่ย
โอ้ยคชาคชาคชา
ลาปิด
เฮ้ยเดี๋ยวเอาดีไปคชานี่ข้างหลังเออเอาไปขุดเดี๋ยวผมไปดูข้างนอกกันผมกลัววะ
อ้าว
กัญชาไว้คุ้มกัญชา
มาให้คุ้มมาเอาให้คุ้มใช่ไหม
กัญชาขุดไป
กัญชา
เฮียแม่งใช้แรงงานกู <laughs> คุณจ้างผมมาชั่วโมงละ500คุณทำเกินไปแล้ว
มาช่วยขุดอยู่
นี่ขุดไปนี่ผมมีคชานี่
เออโอ้ ไอ้จ้างผมขอ
ไอ้โอ้ย64อัน64อันขายได้1,100อันเนี้ย เอ้ยขายได้3,000 3,000เอ้ยหรือเท่าไหร่วะ
โอ้ยไอ้กัญชา
โอ้ยเดี๋ยวเบียด
บัง
เฮ้ยบังทำไมวะ
จะบังกันทำไมวะ
เบียด โอ้ยเดี๋ยว
กูจะขุดนะ
แย่งโค
จังหวะนี้
มันแย่งมาเพื่อแย่งโคสองสามอัน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ว่าแผ่นดินไหวเฮีย ตกใจเลย
ในชีวิตจริงอะ
อาจจะเป็น
เฮ้ยไม่แผ่นดินในเกมดิ
ไง
เอ้า ไม่ใจเลยไม่ใจเลย
เฮ้ย คชาไม่เห็นแต่ไม่ได้ยินเหรอไม่นี่เลยเหรอ
บอกเลย
ชาบอกกูไม่รู้
โห redstone ได้เยอะเอาไว้ขาย
เฮ้ย ไอ้มึงบังกู
คุณจะบังผมผมต้องขุด
โอ้ยเหี้ยกูขึ้นไปไม่ได้อะ
มันขึ้นไงวะ
โอ้ยคุณตีช่วยหน่อย
เอา
ไป
โอเค
รู้เรื่องเลย
เฮ้ยเดี๋ยว มีใครมีไม้ในตัวมั้งมีปะ
ผมไม่มีว่ะ
ผมมี
เฮ้ยเอาไม้มาหน่อยดิเฮ้ยผม
ชาไหม บังกูใหญ่เลย
มาครับมาครับเนี่ยคชา
โอเคเนี่ยเดี๋ยวผมคราฟทอสให้
ผมมีทอสไม่ต้องเราได้33มันอ่ะ
ลองดูอะ
เฮ้ยแล้วใครตบทิ้งอะครับ
ผมตอบทีโทษที โอเค
อ๋อครับ
คชาแม่งปื๊ดๆเลยอะมีของเขาเรียก
แม่
เฮ้ยหลบหลบหลบ
ว่าได้
หลบดิเอ้ยหลบ
หลบหลบดิหลบ
หลบหลบหลบ
โอ้ยโอ้ยกูของกู
เออ
ของกูของกูของกู
เอ้ยกูจะไม่ไปไหนเอาไม่เอา
ใครไม่ได้กูก็ไม่ได้ได้
กูเอาไว้กูเอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูต้อง
ของกูของกู
เฮีย
กูต้องเอากูต้องแย่
โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยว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 
ไป
เอ้
เอาหมดเลย
เฮียได้มาสี่โอเค
ไปขอหมดขอ
โลภมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้โลภ
แยกมาคนละทางเลย
เดี๋ยวลองลงมาดิ กระจาลองลงมาดิ
นี่เราอยู่ปลายเท่าไหร่คุณสิ
ฮะ
ปลาย10เฮ้ยไปเร็วไปปลาย12 ด้วย
วาย 12
มันมีลาวาฮะ
ไม่มีอะไรวะมึงไปดีกว่า เฮ้ยตามกระชาไหม
อุ้ยกระชะเอ้ย
เนี่ยเจอดิน
เมื่อกี้คุณมาทำไปตั้ง
กระชา
1,000 แล้ว
<laughs>
ใครตกนี่โคตรควายเลย
เออเฮ้ยหลบดิหลบดิ
หลบสิ
อะไร
อย่าบังผม มึงอย่ายุ่งกับกู
เฮ้ยไอ้กูกำลังจะขุด
อย่ายุ่งกับกู
อะไรวะ
อย่ายุ่ง
มันมึนกันจังเลย
อย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่ง
ฮะ
โอ้ย ไอ้ชอบบังกูอ่ะ อย่ายุ่งกับกู ไม่ต้องยุ่ง คชาไปไหนแล้ววะคชา
ผมจะ
ครับผมไปแล้วจังหวะนี้
ไปไหนวะ
เอาที่หาย
เฮ้ยโอ้โหผีมาในความมืดเนี่ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยไอ เดี๋ยวกลับไปไหนไปไหนอุ้ยโอ้ยอุ้ยผีผีผี อย่าไอผี
เฮ้ยจะตบทอสออกครับ
ไอ้เหี้ยผีโอ้ยไม่บักไอ้ปิดกูดิ โอ้ยเดี๋ยว
แก้คุณตีดีกว่า
อุ้ยเมื่อกี้กูเอาพี่เอาหินบังผีได้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรจะขุด
เฮ้ยไอไปดูนู้นไอไปคนดูนู้น ไปคนดูนู้น
หินบังผี
ไป ไปดิไปดิ
หินบังผีว่ะ
โอ้ รวยแล้วรวยแล้ว
ไอ้ควายกูอยู่นี่ อ้าว ไอ้
อุ้ยไอเฮ้ยปิดมันปิดมันไอ้ข้าช้าปิดมันปิดปิดปิด
ปิดแล้วปิดแล้ว
อะไร
อุ้ยปิดดิมึงอย่าบังกูดิข้าช้าบังกูทำไม
เฮ้ย
ไอ้ข้าช้ามันขุดไฟมันขุดไฟเร็ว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  มึงจะบังดิโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว
โหแม่งเดี๋ยว
โอ้เฮ้ยอย่าเพิ่งบังผม
แม่งเดินไกลเลยนะเว้ย
เดินไกลเลยจังหวะนี้
ไม่จะบ้า
ไอ้วะ
บังมีการปิดกูด้วยนะ
เหี้ย
แบกกูทำไมไม่ต้องบังเฮ้ยเดี๋ยวมึงขุดไปต่อดิ
โอเค
โอ้ย
ไอ้ขุดไปเลยขุดไปเลย
ไอ้นี่วายเท่าไหร่ละ
อ้าว
ไปแล้ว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  ไปแล้ว คนไปแล้ว
อะไร
ไป
กระชาไปเร็วกระชาเร็วเร็ววิ่งกระชาเร็วมานี่มานี่เร็วมาเร็ว พอพอพอต่อต่อ
โอเค
ไอ้กระชาเรามันเผลอวิ่งเลย
แล้วปล่อยให้ไอ้เขาแยกไปอีกทางนึง
รอมันเผลอแล้ววิ่งเลย
บาย
เฮ้ยรอมันเผลอแล้ววิ่งเลยกระชา
วิ่งอะไร
ผมรู้กระชาคุณคิดว่าผมใช่ไหม B1
คิดเหมือนกัน
คุณละบีสองครับ
กระชาตามมามี redstone ด้วย
เฮ้ย ไอ้แม่งจะขุดทะลุมาละ
เฮ้ยเดี๋ยวผมได้เหล็กเต็มเลยว่ะ
ของผม ได้ของไม่กี่อย่างโดนไอ้บัง <laughs> อะไรให้คุณรีบขุดรีบขุด
เร็ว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 
แล้ว
เฮ้ยไอ้กระชา ไอ้กระชา
ไม่
กระชา
ไม่รอดกูหรอก
โอ้ เฮ้ยท็อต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 
ใจ โอ้
อ้าว
เฮ้ยข้างบนรู้สึกเหมือนฝนตกว่ะเจ้าวะ เจ้าอาจารย์ เหมือนฝนตกใช่ไหม
อืมครับ
เชบอ
ไม่รู้ใช่ป่ะ
ไม่บอกเลย
แม่งกดผิดไปกด <laughs> ช็อต screenshot
ชึบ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 ผมช่วย
นี่วายเท่าไหร่แล้ววาย6
ผมช่วยผมช่วย
วาย 5
เฮ้ยผมได้ยินเสียงผีเต็มไปหมดเลย
เดี๋ยว เฮ้ยรู้สึกทางขวาป่ะอาจารย์ลองดูดิ
ทางขวา
มันเป็นถ้ำปะ
ไม่รู้ว่ะ
ทำไมขัดชามันบังตลอดเลย
เอา <laughs> นี่กูผิด โอเคกูผิดก็ได้
เฮ้ยหาโคได้300ก้อนเลยพิชิตภารกิจเรา
โค300ก้อนแลกเงินได้เท่าไหร่
โอ้ยโอ้ยได้หลายบาทอยู่แต่อย่าไปแลกเลยเอามาให้กูเถอะ
10 บาท10 บาทถึงไหม
เฮ้ยเสียงกระจาเสียงมันอยู่ไหนวะ
เนี่ยตรงไปตรงไป
ลำโพงกูออกข้างเดียวครับ
ซีคุณแนวยาว
ลำโพง
<laughs> ลำโพงวอครั้งเดียวชาบอก
เออ
ซีคุณแนวยาวกันดิ นั่นไงนั่นไงผมเจอละ
ไหน
เฮ้ยเจอ
ขัดชาตก
เจอหิน
เฮ้ยจริงเหรอใช่เหรอ
มันเป็นถ้ำแน่เลยเนี่ยถ้ำมันจะมีหิน ใช่ปะ
เฮ้ยเสียงมันอยู่ข้างบนว่ะคชา
ครับ
อ๋อเหรอ
คชาบอกครับหมดอะกูไม่รู้
เออใช่ไหมจ้ะ
ค
ไปแล้วไปแล้วทุกคน
ชาบอกกูไม่รู้
โอ้ยเหี้ยกูสิ
เฮ้ยใจเย็นดิอย่าเพิ่งเอาของก่อน
ไม่ใจ กูสาห์นั่งขำตั้งนาน
<laughs> เฮ้ยไอ้มึงขุดตรงนู้นดิ
หลบไปดิ
เอาเดี๋ยวไปขุดตรงนี้ก็ได้มันชอบไอ้นี่กู
มองหลังมองหลังใครใครใครเล่นกูมั่ง
ไอ้กระจา
อะไร
เร็วดิ
เล่นอะไร
เร็วดิ เร็ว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 เฮ้ยเฮ้ยขอโทษ เร็วเร็ววิ่งไปวิ่งไปเดี๋ยวผมวางเองผมวางเองผมวางเอง
เฮ้ย
เร็วเร็วกระจา
เก่งเกิน
อุ้ย
เนื้อ
กระจาวิ่งเร็วกระจา
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะ
เป็นรอยเท่า
กระจาเร็วเร็วกระจาเร็ว ไอ้เหี้ยไม่ตายไอ้สัส อุ้ยตรงนี้ตรงนี้กระจาอุ้ยกระจานี่เรา
เฮ้ยตัน
เร็ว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 อุ้ยทางไหนวะทางไหนวะไปลงล่างว่ะอุ้ยมุดมามุดมาไปเร็ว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 
เฮ้ย เฮ้ยทางไหนวะ เอ๊ะเดี๋ยวไอ้หลงทางไอ้หลงทาง
อุ้ยกูไปก่อนวิ่งกูไปก่อนวิ่งกูไปก่อนวิ่งไอ้เลยกระจาเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วเร็ว
มันหนีผีใช่ไหม
เร็ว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 
แม่ แม่
โอเคขึ้นมา
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้
คุณรู้ไหมว่าผมเสีย
อะไร
cobblestone ไปเท่าไหร่
เท่าไหร่ เสียอะไรวะ
เสียไปเกือบเซตคุณอันหนึ่งกูไปแล้ว โอ้ มีเสือป่าจระเข้เว้ย
โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหอะไรเนี่ย ไอ้คชาขึ้นมาดู ไอ้ไปไหนวะไอ้เงียบเลย
ไอ้เงียบเลย
ไอ้จำไม่ได้นะแกล้งผมอ่ะ
ไอ้คชาหลังมึงอะ
เฮ้ยผมเปล่าจริงๆ
ข้างหลังอะ
ผมแค่เห็นคุณ ผมแค่เห็นคุณซีโร่เดินผมก็เลยเดินออกมาเท่านั้นเอง
อู้เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยชิบหายแล้วมันทางคือทางไหนวะเดี๋ยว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 ไอ้คชาเดี๋ยวกูเลี้ยงข้าวไปเร็วๆไปขึ้นไปขึ้นไป
ไม่มีอะไรมาก โอเคโอเคโอเค แม่
เลี้ยงข้าวด้วย
บ้านยิ่งจนอยู่
โอเคโอเคเฮ้ยไปดูแลสวนต่อ โอ้มันขึ้น
ไอ้เดี๋ยวฝากกดแร่ต่อด้วย
มันขึ้นนานจังวะ
ไปเลย
มีไปเลยนะ
แม่ สุดยอดไปเลย
มี
เล่นอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยเปล่าเปล่า
เฮ้ย
เล่นอะไรกัน
เฮ้ย
เฮ้ย
เล่นอะไร
เนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เล่นอะไร
เฮ้ย
เล่นอะไรกันจ้าเล่นอะไร
เฮ้ยมึงมาทางไหนวะ
เฮ้ย
เล่นอะไร
กูวิ่งออกมา
เล่นอะไร
ไอ้เหี้ย
ไอสัตว์เซนโฮมเหรอ
โอ้ย
ไม่จะ
เดี๋ยว
โอ้ย
มึงทำอะไรมึงขุดอะไรขึ้นมา
ฮะ
กูอะไรเหี้ย
ที่ เฮ้ยมึงทำอะไรขึ้นมา
ผมทำทางลัดไว้
ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวกูดูในคอมมานด์ก็ได้
เลยเลยดูเลย
เฮ้ยกระช้าออกเต็มเลยเว้ยฝนโปรยปลาย
โอ้ย ไหนไม่ได้เลยฮะ
ไม่เคยโกหก
แม่ฝนตกอยู่ผมชอบมากเลย
เฮ้ยนี่ไอ้ลูกที่มีเงาขึ้นอะเก็บได้แล้วเว้ย แบบซีรีส์นี้ก็ยาวๆนะโอ้โหแม่งกระชาไม่ให้ไอ้นี่มันตายแล้ว
อะไรฮะ
มันไม่ให้น้ำมันอะมันตายแล้ว
อ๋อ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ได้มันตัวเย็นอ่ะ
ให้น้ำมาหน่อย
สีดำหมด
โอ้ยโอ้โหแม่งไม่ได้ออกมาดูฟาร์มทีนะฮะดูดิแอปเปิลเต็มเลยคชา
คุณเจ
นะครับผม
ฮะ
ถ้าเราขุดอย่างเงี้ยแล้วแบบ เรียกว่าไงวะ
อุ้ยเก็บแอปเปิลเก็บแอปเปิล
เรียกว่าไง แต่ตรงนี้มันเป็นโซนใช่ไหมแบบห้ามโดนทำร้ายใช่ป่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไร
ก็ใช่ไง มันเป็นโซนห้ามโดนเว้ยมันไม่อันนี้ห้ามเฉยๆห้ามทุบอ่ะ
ไหน
โอเค ผมได้ tomato 64 อันแล้วเดี๋ยวเอาไปขายก่อน
ขายที่ไหนรู้เปล่า
รู้ฮะรู้เห็นแล้ว
ตรงที่มันเป็นร้านช็อปผักเยอะๆนะ
เอาผม
กูได้ของมาเยอะพอสมควรเลยเนี่ย ดูต้นแม่งเต็มเลยแม่ง กูต้องไปขายนี่เหมือนกันขายแอปเปิล
ผมต้องไปขายหินด้วย
ขายหินนี่ต้องไปขายตรงที่เรามาเมื่อกี้นะ
ยอด อ่ะตรงไหนฮะ
ตรงนู้นเลยเออ
อ๋อ ตรงนั้นเลยเหรอ
ใช่ ใช่ใช่ ค่อนข้าง hardcore นิดนึง
มีร้านด็อกเตอร์ด้วยผมด็อกเตอร์
ต่อ
มันทำอะไรครับ
อ๋อขายยาวิ่งเร็วยาอะไรอ่ะ
อ๋อฮะ
กูได้เหล็กมากี่ก้อนเองวะเนี่ยโหไม่เฟี้ยวเลย
มีร้านชุดเครื่องนอนซาตินด้วย
ชูขึ้นออก เดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวตอนนี้เรามีเงินเท่าไหร่เราเช็คดูครับมีเงินอยู่ 15,000 นะครับผม
มีเงินอยู่ 3,000 ละ <coughs> แม่จะได้ซื้อของกินแบบเขาได้สักที
นะ
เฮ้ย ใครมันมาอุดถนนตรงนี้ไว้วะ
อุยถนนเลย
ซีอะไรทำวะ
ดูดิ
ไหน
ทำเป็นถนน
ซีอะไรทำมัน
เฮ้ยมึงอุดทำไม แมปกูพังหมดแล้ว
ไอ้กูพูด
<laughs> มีการอุดถนนไว้ด้วย
เอ้ยมุดทำไม
ทำบังเกอร์
โอ้อะไรวะ
มันไม่ใช่ World War Z ไม่ต้องกลัวซอมบี้มา
ก็ จะแกล้งกระชาแล้วก็ไอ้แม่งไม่ขุดว่ะ
แม่
โจพึมพึมโจพึมพึม
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันอ๋อ บังเกอร์เลยนะ
ไปแกล้งกระชาแล้วก็ไอ้คุณซีแม่งไม่น่าเลย
เฮ้ยไอ้คชามันรู้คชามันทำอะไรอยู่ใช่ไหม
เออคุณครับขายหินนี้ตรงที่ที่เรามาแล้วไปตรง NPC ตรงไหนอะ
ตรงที่มันอยู่บนต้นไม้อ่ะ
ซี คุณซี
ล้ออยู่บนต้นไม้เลยเหรอ
ฮะ
ถ้าเราเอา creeper ไปวางไว้ใต้ดินแล้วมันระเบิดตรงใต้ดินจะเป็นไรปะ
ไม่เป็นนะไม่เป็น
ไม่เป็นเหรอ
โอเคเมื่อกี้ไปเปิดไฟมา
มันจำกัดแล้วมันจำกัดแล้วว่าต้องวายเท่าไหร่มันถึงจะ เสียหายอะไรเงี้ย
ไม่จำกัดนะคลิปว่าผมปิดให้ creeper ปิดระบบระเบิดให้ไม่ทำลาย map แบบ
อืม
ใช้ game rule เรียบร้อย
บนต้นไม้มีแต่ shop emerald
อาเจียน
ใช่ shop เอ้ยไม่ใช่ shop emerald ที่ NPC ตรงโซนกลางอ่ะอันหลังสุดจะมีก้อนหิน cobblestone อ่ะ cobblestone นั่นแหละก็แลกไป ทุกวันกูต้องมาซื้อข้าวจานละ350ทุกวันเลยนะฮะไม่งั้นหิวตายแน่ไม่ได้หรอก กูอุดหนุนจนมึงรวยแล้วเดี๋ยวทำ NPC ทำหน้ามึนใจ ยาไม่เอาไม่สู้
อ๋อที่บอกว่า เอา copper 64 อันแรกกับ
ใช่
emerald
ใช่แล้ว emerald ไปคลิกซ้ายตรงป้ายข้างหลังมันจะมีอยู่ มันเป็นการแลก emerald ผมจะเก็บให้ได้300ถึงจะไอ้นี่ได้ ตอนนี้ก็ ลงเหมืองตันเสร็จภารกิจเดียวนะครับ
มัน
อีก19ภารกิจก็ติดตามชมกัน
เสร็จภารกิจเดียว
ใช่ใช่ เล่นมานานเสร็จภารกิจเดียวเนี่ย
อะ
เออ มัวแต่แกล้งกันเนี่ย
ก็บอกว่าให้ไปนี่ปลูกข้าวให้มันแบบ20แปลงภารกิจที่2จะสำเร็จ
มา20แปลงไม่ใช่เหรอ
ไม่ยังไม่ถึงนะ1 2 3 4 5 6 7
แปลง ต้องแปลงร่างวะ
ไม่5 8
โอ้ตังมี 6,000 ไปช้อปปิ้งดี
8 10
ซี
กว่าเงินเดือนออก
ซี
ฮะ
ถ้าเราใช้ TNT มันจะเป็นไง
เอ้ยมึงจะไปใช้ทำไมเล่า ไปหนึ่งนะครับ
ไอ้
ครับ
คุณจ้างผมมาชั่วโมงนึงแล้วผมเพราะฉะนั้นคุณต้องจ่ายตังค์ไว้ผม500ออกมา
มันจ่ายไง
เดี๋ยว กด Pay Money แล้วก็ตามด้วยชื่อผม
อ่ะราคา
ราคา500ราคา500
เขียนตรงไหนเพมันนี่
เฮ้ยเดี๋ยวเก็บนี้ดิ อ๋อตกอีก ก็ชาไปเอ้ยไอไปเก็บเอาส้มมาใช่ปะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ใช่
อุ้ย เหี้ยจะตายแล้ว
ยาโห
ผมกลัวโดนต้นไม้นะ
อยากเขียนแล้ว
แฟนตาซีเหลือเกินนะ Minecraft เอ้ย Harvest Moon Minecraft พัดไอ้นี่ นะซีรีส์นี้
เอาผม ค่อนข้างหน้าตาดี
แฟนตาซีเหลือเกินไอ้คชาเดี๋ยวเมื่อไหร่จะเช้าวะ
ชาติหนึ่งครับแม่งเพิ่งค่ำตะกี้ครับผม
<laughs> เพิ่งจะค่ำใช่ไหม
เออ
อ่ะปรับเช้า
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ ไอโจ